สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับครูอุ้มนะครับ ในเรื่องที่เราเรียนผ่านมาเมื่อวานนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ เราเรียนความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์ที่เราเรียนมามีอะไรบ้าง ก็จะก็จะมีโดเมนกับ range ใช่ไหมครับ โดเมนกับ range ทีนี้ เดี๋ยวทวนให้นิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามี y เท่ากับ root สาม เอ็กซ์ บวกสอง โดเมนคืออะไรครับ โดเมนก็คือ อะไรที่ยัดลงไปใน x ได้บ้างใช่ไหมครับ ตัวที่มันยัดลงไปใน x ก็จะมีทุกตัวในโลกหรือเปล่าครับ ไม่ครับครูบอกแล้วถ้าภายใต้ square root ต้องเป็นไงครับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง จะต้อง จะต้องไม่เป็นใครครับ เอ้ยจะต้องมากกว่าใครครับ มากกว่าหรือน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น x สาม เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับลบสอง x จะต้องมากกว่าเท่ากับลบสองส่วนสาม คำว่ามากกว่าเท่ากับลบสองส่วนสามดังนั้นเราเขียนในรูปของช่วงก็จะได้อะไรครับ เท่ากับปิดหรือเปิดครับ ปิดใช่ไหม ปิดลบสองส่วนสามถึงใครครับ ถึง infinity นั่นเองเนาะ นี่คือโดเมนครับ สรุปง่ายๆก็คือโดเมนเนี่ยถ้าอยู่ภายใต้ root เนี่ยนะ มันต้องห้ามไปเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ห้ามติดลบใช่ไหมคำว่าห้ามติดลบแปลว่ามันต้องเริ่มเอาตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปก็คือมากกว่าเท่ากับศูนย์ทีนี้แล้ว range ล่ะครับ range ก็คือ range ก็คือเอาค่าที่ต่ำที่สุดในโดเมนเข้าไปยัดในตำแหน่งของ x เข้าใจไหมครับ คือโดเมนเนี่ยครูสอนไปแล้วนะว่าโดเมนมันคือค่าของ x แต่ range มันคือค่าของใคร มันคือค่าของ y ใช่ไหมครับ ทีนี้โดเมนมันคือค่าของ x range มันคือค่าของ y ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้โดเมนออกมาแล้วก็คือโดเมนจะต้องทำที่อยู่ข้างในนี้โอเคไหมครับ แต่ range เนี่ยจะต้องหาค่า y ก็คือทั้งก้อนนี้ก็คือทั้งฝั่งนี้เลยคำว่าทั้งฝั่งนี้แปลว่าอะไรก็คือแทนใน x แล้วก็เอาไปคูณกับสามแล้วก็บวกกับสองแล้วไปถอด square root อีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับ มันก็จะเป็นค่า range ออกมา ทีนี้เราก็จะเอาค่าที่ต่ำที่สุดในโดเมนคือใครครับ คือสองส่วนสามใช่ไหม ไปแทนในตำแหน่งของ x ก็จะได้แบบนี้ครับ เอ่อ y เท่ากับ root สามคูณสามคูณลบสองส่วนสามเนาะลบสองส่วนสามบวกกับสองอันนี้มาจากไหนครับสามก็คือมาจากตรงนี้เนี่ยสาม x แทนด้วยตัวนี้ครับคือตัวที่ต่ำที่สุดโอเคไหมครับแล้วบวกกับสองก็คือตัวข้างหลังนี่นะทีนี้ได้อะไรครับก็จะได้ y เท่ากับตัวนี้ตัดได้ไหมตัดได้เนาะสามกับสามปรากฏว่ามันเหลือลบสองแล้วเอามาบวกกับสองได้ใครครับหายไหมหายนั่นเองเนาะก็จะกลายเป็น root ศูนย์ซึ่งถอดออกมาได้ใครได้ศูนย์แสดงว่าขณะที่เราเอาค่าที่ต่ำที่สุดในโดเมนเนี่ยมาแทนในในตำแหน่งของ x แล้วเนี่ยมันทำให้ค่าออกมาเป็นศูนย์แสดงว่าตัวต่ำที่สุดใน range ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบเป็นปิดศูนย์ถึง infinity นั่นเองครับโอเคเนาะนั่นเองครับเนื่องจากเน็ตครูมันไม่ค่อยดีนะทำให้บางทีรูปมันอาจจะหายไปจากจอบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมันสักพักมันจะกลับมาใหม่นิดหนึ่งนะครับถ้ามันเชื่อมได้เนาะทีนี้โดเมนกับ range นะครับในกรณีนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดครูยกตัวอย่างกรณีใหม่เช่นแบบนี้ครับเอ่ออะไรดี y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกห้าแบบเนี้ย สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกห้าทำยังไงครับหาโดเมนโดเมนก็คือเอาอะไรก็ได้ยัดลงไปในตำแหน่งของ x โอเคไหมครับแล้วอะไรบ้างที่ยัดลงไปใน x ได้ยัดหนึ่งได้ไหมถ้ายัดหนึ่งก็จะเป็นอะไรสามคูณหนึ่งกำลังสองบวกห้าก็จะได้อะไรครับหนึ่งคูณสามได้สามบวกห้าได้แปดครับโอเคไหมแต่ถ้าสมมติครูแทนลบเก้าได้ไหมลบเก้ากำลังสองคูณสามบวกห้า เก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดคูณสามแล้วก็บวกห้าไม่น่ายกตัวอย่างเยอะเลยขี้เกียจคิดสาม หนึ่งเป็นสาม สาม แปด ยี่สิบสี่บวกอีกห้าก็จะได้สองร้อยสี่สิบแปดนั่นเองครับสรุปง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเอาแดนบวกแดนแดนลบแดนบวกแดนลบหรือแดนศูนย์เนี่ยแทนลงไปก็จะมีค่าเกิดขึ้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับโดเมนจะตอบอะไรทันทีครับ ตอบ R นั่นเอง โอเคไหม แต่ range ครับทีนี้ range เนี่ยกำลังสองเนี่ยอะไรก็ตามยกกำลังสองมีสิทธิ์ติดลบไหมนักเรียน เช่นลบหนึ่งกำลังสองก็คืออะไร ก็คือลบหนึ่งคูณลบหนึ่งซึ่งมันจะได้ใครแน่ๆลบคูณลบไปเลยครับ เป็นบวกนั่นเองก็จะตอบหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดครูเอาศูนย์กำลังสองก็จะกลายเป็นศูนย์คูณกับศูนย์ได้อะไร ได้ศูนย์ครูสอนไปเมื่อวานก็คือยังไงครับนักเรียน เวลาเราจะเช็คเนี่ยเราต้องเอาตัวแทนใช่ไหมครับ ตัวแทนจากแดนไหนครับ แดนลบ ง่ายๆที่สุดก็คือแทนใคร แทนลบหนึ่งแดนศูนย์ก็คือแทนศูนย์แล้วก็แดนบวกใช่ไหมครับ แดนบวกแทนใคร แทนหนึ่งนั่นเองครับ ก็จะได้อะไรหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่งตอบใครครับ ตอบหนึ่งนักเรียนสังเกตว่าไม่ว่าจะแทนเป็นบวก หรือแทนเป็นลบ หรือแทนเป็นศูนย์เนี่ย ค่าต่ำสุดคือใครครับ คือศูนย์สรุปง่ายๆก็คือยกกำลังสองเนี่ย ยังไงก็ตามค่าจะเป็นบวกเสมอ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น range เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราดูที่ครูกำลังคิดให้ดูต่ำสุดคือใครครับในนี้ คือเลขศูนย์ใช่ไหม แสดงว่าตำแหน่งที่ x กำลังสองตรงนี้เนี่ย เป็นศูนย์แต่มันก็ต้องอย่างนี้ครับสามคูณศูนย์กำลังสองบวกห้าครับ เพราะเราจะหาค่าต่ำสุดขอบเขตที่ต่ำที่สุดอะของการที่เป็นไปได้ของ range เนี่ยโอเคไหมคือของค่า y นั่นเองเนาะเนี่ยสามคูณศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าเพราะฉะนั้นนี่คือค่าต่ำสุดครับ เข้าใจเนาะค่าต่ำสุดของ range ก็คือ ต่ำสุดของ range ก็คือใครครับ คือห้าแต่สูงสุดเนี่ยไม่ทราบครับ แต่ว่าเป็นบวกแน่ๆ บวกสองบวกสามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องถึง infinity นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่จะเป็นอีกหลักการหนึ่งก็คือเศษส่วนครับ เศษส่วนเช่น y เท่ากับเอ่อหนึ่งส่วนสาม x แบบเนี้ย x แทนอะไรได้บ้างครับนักเรียน ก็คือสามารถแทนได้ทุกตัวใช่ไหม แต่เนื่องจากมันเป็นเศษส่วน ส่วนต้องห้ามเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราแทนตัวนี้เข้าไปเลยครับ ก็คือ สาม x จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ x ก็จะไม่เท่ากับศูนย์ส่วนสาม x ก็เลยไม่เท่ากับใครครับศูนย์อยู่ข้างบนเนี่ยตอบอะไร ตอบศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นโดเมนคือทุกตัวในโลกก็คือ R ยกเว้นใครครับ ยกเว้นศูนย์เราก็เลยลบออกไปด้วยเซตของศูนย์โอเคไหมครับ หรือ เหลือ ต่อไปครับเอาขอโทษ range นะครับ ต่อไปคือ range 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 ก็คือเอาค่าที่ต่ำที่สุดใช่ไหม เข้าไปยัด เอาศูนย์เข้าไปยัดในนี้ครับ ศูนย์เข้าไปยัดสามคูณศูนย์ได้อะไร ได้ศูนย์แสดงว่ามันก็คือหนึ่งส่วนศูนย์มันหาค่าได้ไหมครับ หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะถูกลบออกไปก็คือแสดงว่ามันเป็นทุกตัวในโลกได้เหมือนกัน ยกเว้น ยกเว้นศูนย์เหมือนกันครับ เพราะแทนเข้าไปแล้วมันได้ศูนย์ แต่ถ้าเกิดตัวอย่างของครูเป็นอย่างนี้ครับ y เท่ากับหนึ่งส่วน สาม x บวกห้าแบบนี้ แสดงว่าโดเมนคือใครครับ โดโดเมนคือใครครับ โดเมนก็คือ โดเมนก็คืออะไรครับ ขอโทษนะ สาม x บวกห้า จะต้องไม่เท่ากับใครครับ เพราะมันเป็นเศษส่วน ไม่เท่ากับศูนย์ก็ย้ายข้าง สาม x ไม่เท่ากับลบห้า x ไม่เท่ากับลบห้าส่วนสามนั่นเอง แสดงว่าโดเมนก็คือตอบใครครับ ทุกตัวในโลก ยกเว้น ยกเว้นลบห้าส่วนสามนั่นเอง เขียนไม่ได้ทำไมวะ ลบห้าส่วนสามนั่นเองครับ ทีนี้ range range ก็คือเอาค่าที่ต่ำที่สุดก็คือตัวนี้ เข้าไปยัดในตำแหน่งของ x แล้วมันจะได้เลขอะไรเกิดขึ้น แสดงว่ามันจะไม่เอาค่านั้น โอเคไหม ซึ่งเราก็จะหาได้ดังนี้ครับ y เท่ากับหนึ่งส่วนสาม x คือใครครับ เราหามาเมื่อกี้ก็คือลบห้าส่วนสามแล้วจะต้องถูกลบออกไปด้วยใครครับ ด้วยห้าเนาะเอาคิดเลขครับสามตัดสามครับ เหลือลบห้าเอ้ยตรงนี้ขอโทษนะเป็นบวกนะ เหลือลบห้าบวกกับห้าได้อะไร ได้ศูนย์นี่ไงมันจะทำให้ค่าเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งมันจะผิดหลักการ นั่นก็แปลว่ามันจะหาไม่ได้ โอเคไหมครับ ทีนี้พอมันหาไม่ได้เนี่ย range มันก็จะตอบอะไรครับ range มันก็จะตอบทุกตัวในโลกยกเว้นใครครับ พอคิดไปแล้วเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมก็แสดงว่ายกเว้นศูนย์นั้นนั่นเองครับ นั่นเองครับ คอมครู delay นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเน็ตหลุดแล้วนะครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลยนะโอเคเนาะ ทีนี้อันนี้คือทวนของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียนของวันนี้เลยนะครับ ก็คือตัวผกผันของความสัมพันธ์ครับ ตัว